ริเวณงานนะคะตอนนี้เก้าอี้รอบแรกหมดไปแล้วก็ไปขนมาใหม่แล้วค่ะ
ก็ได้สั่งสมบุญบารมีทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
โอ้ยเวรกรรมเนาะ
อนุโมทนาบุญทุกท่านเชิญ
เอานี่ไม่มาเลย
ตอนนี้
ดอกไม้
ดีกว่า
ตอนนี้
ธูปเทียนทองด้านนี้ครับเล่มละห้าสิบบาทนะฮะ
ตอนนี้ไม่ดอยนะเขาจ้างไม่อ้อยห้าร้อยไม่ให้ออก
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็น
โอ้ยเงินตัวเองก็ไม่มี
สะพานบุญเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดอยจ้างห้าร้อยไม่ให้ออก แล้วก็ถ้าออกไปปรับสิบเท่า
ไม่ถ้า ลำก็ไม่ได้ยึกยักยึกยักยี่สิบบาท โห ค่ะ
ยี่สิบบาทก็เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลำทีก็ยี่สิบลำทีก็ยี่สิบพอดีห้าร้อยห้าทีก็หมดแล้ว
ให้
ท่านผู้ประกอบการค้านะครับที่
ให้ไปดูนะ
ช่วยด้วย
ท่านนำรถยนต์ของท่านจอดภายในบริเวณ
เขาห้ามไม่ให้ไม่อ้อยออกเขาห้าห้าร้อย
ตรง ลานศาลา
ไม่ใช่เนี่ยตรงนี้นะเขาพนันกัน
ลืมใช่ไหมฮะ
ไม่ได้บอกจ้างพี่อ้อยห้าร้อยห้ามออกไปห้าม
ครับคือถ้าภายในอีกครึ่งชั่วโมงวันนี้
แต่
กลับ
ท่านไปอยู่กับข้างในท่านนะครับถ้าท่านไม่ขยับเนี่ยก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้ายกมือลำก็ปรับทีละยี่สิบ ถ้าเดินไปพอดีห้าร้อยหมดถ้าถ้าเดินไปก็ปรับห้าร้อยเลยเออเท่าเดิม
แต่ทีนี้เขาจะจับเจ้าหน้าที่อาสาจราจรจะจับรถจักรยานยนต์ทีนี้มันจะติดล้อสถานที่แล้วท่านจะออกที
หมด ยึกยัก
นะครับตีหนึ่ง ดังนั้นเดี๋ยวก็จะไปบอกเจ้าหน้าที่อาสาจราจรก็
ยึกยักก็ไม่ได้นะปรับทีละยี่สิบบาท
ตายตาย
ลำบากใจเหมือนกันนะฮะ
ไม่อ้อยไม่อ้อย
ดังนั้นถ้าจะสะดวกเนี่ยให้ท่านรีบไปขยับ
ทำได้ไหม
คืนไปก็บอก
ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ
กู
ได้
เพราะว่าตอนนี้รถจักรยานยนต์
กูไม่เอาแล้วเอาคืนไป
ถ้าถ้าให้จริงอ่ะ
เริ่มทยอยเข้ามาแล้วก็เจ้าหน้าที่
ได้
เอาไม่ได้ควักมา
อาสาจราจรของเจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ย
มา ใครจะจ้างมาเลย
ที่สวมเครื่องแบบสี
โอ้ย
โอ้ยควักมาจากตรงไหนนั่นน่ะ
เหลือง ที่คอยอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องการจราจรจัดสถานที่จราจรการจอดรถเนี่ย
โอ้ ย เปิดซะตกกระใจหมดเลย
โอ้ยท้องแข็ง
จะจับรถ
มันที่เก็บ
แน่
จักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ตังค์หรือไงล่ะตรงนั้นน่ะ
แมมเข้าใจแล้วขำท้องแข็งเป็นยังไง
จอดเรียงแล้วทีนี้ รถท่านจะออกออกไม่ได้
เข้าใจวันนี้
นะครับพอออกได้ทีนึงก็คือเริ่มแล้ว
พอนึกภาพแม่อ้อยนั่งนิ่งแล้วอันจะทำยังไง
ต้องรอให้สวนสนุกเลิกหยุดเลิกการแสดงทั้งหมดแล้วครับเจ้าหน้าที่เขาก็
เออแม่อ้อยลองลองนั่งโชว์ดูบอกแม่เขาจ้างหนู
ถ้านั่งเฉยนี่สงสัยผิดปกติ
ฮะ
คอยอำนวยความสะดวกกันตรงนั้นนะฮะท่านจะ
ไม่อันอันคง
บอกว่า
ไปขยับรถของท่าน
งงอ่ะ
ไม่แม่อ้อยนั่งเฉยๆอะแล้วอันต้องบอกแม่เป็นอะไรกับหนู
ออกมาเพื่อจะมามาขนของเพื่อจะขนย้ายสิ่งของกลับบ้านหมดท่านจะกลับได้ทีก็โน่นละเที่ยงคืนนะครับ
ไม่สบาย แม่มีปัญหากับหนูหรือเปล่าเนี่ยวันนี้
ดังนั้นท่านจะไปบ่นเจ้าหน้าที่อาสาจราจรก็ลำบากเหมือนกันนะครับเจ้าหน้าที่อาสาจราจรก็ลำบาก
โอ้ยตายท้องแข็ง วันนี้แม่อ้อยเขาจะไม่ลุกจากที่แล้วเขาจะไม่ไปขอเพลง
เอา
ลำบากใจเหมือนกันเพราะว่าให้คำแนะนำแล้วท่านไม่ปฏิบัติ
สงสัยแน่อันต้องถามอ่ะแม่อ้อยเป็นอะไร
เออ
ตาม
วันนี้มีอะไรมีปัญหาอะไรกับหนูหรือเปล่าเนี่ย
ก็ขอบคุณนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกันนะดังนั้นท่านเป็นเจ้าของรถยนต์ที่
ให้ดูหน้างานนะคะ
ผู้ประกอบการนะครับ
ทุกคนเขาห้ามแม่อ้อยออก
เออ
ที่ท่านนำรถยนต์ไปจอดไว้ที่
ไปหน้าเวที
ก็จ้างห้าร้อย
ลานศาลาเองนะครับ
จ้างห้าร้อย
ถ้าท่านขยับได้ขยับเลยครับ
แต่ออก
ยกมือลำก็ไม่ได้
ภายในครึ่งชั่วโมงตอนนี้
ปรับยี่สิบบาท
รถจักรยานยนต์เริ่มทยอยกันมามากขึ้น
เต้นก็ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับอันเดี๋ยวจะบอกอัน
นะครับเจ้าหน้าที่อาสาจราจรเขาที่อำนวยความสะดวกอยู่
โอ้ยตายจะต้อง
เอา
บริเวณนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรูปก็ไม่ได้
จะจับ
เดี๋ยวไปไม่ตอนที่ไปออกไปเสร็จแล้วเสร็จหน้าเวทีแล้ว
รถสำหรับไปจอดทีนี้มันจะปิดทางที่จะท่านจะออกไม่ได้
เออ
ไม่เกี่ยวออกไปข้างนอกแล้ว
อะไรปรับห้าร้อย
นะครับออกไม่ได้ทีนี้ท่านต้องรอจนกว่ารถจักรยานยนต์เขากลับหมดแล้วถึงจะกลับได้นะครับยังขอความร่วมมือกันนะฮะ
กลับบ้านเลย โอ้
ถ้าท่านจะขยับขยับตอนนี้
ตาย
รู้งี้กูไม่เอา
ถ้าไม่ขยับทีก็โน่นแล้วครับตอนที่ต้องรอคนงานเลิกแล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือกัน
ตาย เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ควักเงินมาเลย
อนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ
จะช่วยเชียร์
ผิดปกติ
เชิญนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วก็บัตรการกุศลอยู่ด้าน
เดี๋ยวฝนฟ้าตกอีก
เอาแกล้งแกล้งฟักอ่ะ
นี้นะฮะ บัตรการกุศลใบละห้าสิบบาท
เอาเอาเอา
เอาเอาจ้างตัวเอง
บัตรการกุศลใบละห้าสิบบาท
เอาเอาเอาจ้าง
เอาเอาจ้างห้า
นะครับ
จ้างจ้าอ่ะ
ร้อย เอาจ้างห้าร้อย
ใบละห้าสิบบาทเล่มหนึ่งมีทั้งหมดสิบใบห้าร้อยบาทถ้า
อ่าแม่อ้อยรับตังค์ไปแล้วนะ
เออ
ท่านซื้อยกเล่มเลยนะครับก็จะได้
ห้ามออก
อันเขาเขาจ้างแม่นะห้าร้อยแม่ให้แม่ออกไป
สมทบทุน เป็นบัตรการกุศลเหมือนกันนะฮะแถมให้ท่านฟรีหนึ่งใบนะครับเป็นสิบหกใบด้วยกันเรียน
แม่จะนั่งอยู่เฉย
อ่า
แต่ถ้ารำก็ไม่ได้นะปรับยี่สิบอีกนะ
เชิญครับใครยังไม่ซื้อบัตรการกุศลนะครับแล้วก็ไปจับรางวัล
เอา
ร้อยหนึ่ง
ในคืนวันเสาร์ที่สิบหก
อ่า
ปรับหรือว่าให้
ธันวาคมนะครับคืนสุดท้ายของงานนะครับ
จ้างลำ
เออจ้างลำอ๋อจ้างรำอยู่ที่หน้าเวทีทีละร้อย
อ๋อลำได้
ตายตายโอ้ยท้องแข็ง
เอ้านู่นอะไรนู่น
อันนี้อันนี้นอนคอยแล้วค่ะ
ครับเชิญนะครับ
เดี๋ยวไป
ถึง
ต่อไปเดินทางสะพานบุญครับหนึ่งร้อยบาทรับวัตถุ
นอนด้วยไปนอนด้วย เดี๋ยวไปนอนด้วยไปนอนด้วย
แม่แม่ถึงจะนอนคอยแล้วค่ะ
มงคลเป็นผ้ายันนะครับหนึ่งผืน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนอนด้วยนอนด้วย
ผ้ายันหลวงพ่อแก้วหนึ่งผืนนะครับเรียนเชิญนะครับอนุโมทนาบุญทุกท่านที่ได้สั่งสมบุญบารมีร่วมกันนะครับ
วัยรุ่นก็อย่างเงี้ยเวลากินเวลานอน เนี่ยไปดูลิเกอย่างเงี้ย
ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เออ บรรยากาศหน้างานนะคะตอนนี้แม่แม่ก็มานั่งจับจองพื้นที่เต็มเลย
ทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ อีกสองสัปดาห์เราจะหมดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้เหมือนกับเราเข้าดาวครับ
เอาเอาแม่อ้อยไปนอนเข้าด้วยตายตาย
นะพยายามที่จะ ย้อนหลังทุกทีทุกทีนะฮะ
เอาช้างมาเหยียบหน่อยช้าง
ครับ ดังนั้นอีกสองสัปดาห์เนี่ยเราจะหมดปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ช้างมาเหยียบหน่อยแล้วแม่แม่ล้มนอนแล้วค่ะ
ท่านใดที่ชอบตรวจดวงชะตา
ตายแล้วแม่อ้อยเรา
ชงนมชงนมไปให้ก่อนดิ
ราศีนะครับ โดยใช้โหราศาสตร์จาก
เอาชงนมไปคนละขวด
กระทรวงศึกษาธิการ มีอาจารย์สำหรับที่จะตรวจเช็คดวง
โอ้ตาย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 
ชะตาราศีของท่านนะครับ มีอาจารย์พาเมล่าอาจารย์ศรีอุมาตาอาจารย์คุณาคา
แม่มาเอาขวดนมไปให้คนละขวด
และก็จุดสำหรับที่ท่านจะไป
ไอ้ที่นอนอยู่คือน้าแมวนะคะแล้วก็แม่อ้อย
นั่งตรวจดวงชะตาราศีตรงอยู่ตรงนั้นครับก็ตั้งจุดไว้สำหรับให้ท่านได้ไปตรวจดวงชะตา
วัยเจ็ดสิบอัพ
มีแม่ตุ๊ก
ราศีตรงหน้ากุฏิของหลวงพ่อ
มีแม่ตุ๊ก
มีน้าแมว
สำรองนะครับ ด้านโน้นนะ
อ่า
มีแม่อ้อย
เข้าไปได้เลยครับ
มีแม่อ้อย
แล้วก็จะเป็นการกุศลด้วยคือส่วนหนึ่งเราได้ขอให้เขาได้
อ่านอนรอเดี๋ยวจะชงนมไปให้คนละขวด เด็ก
แม่
ตรวจ
กำลัง
แม่เดิน
ดวงชะตาราศี
กินอยู่
ไปส่องหน้าเลยดิ
เนี่ยก็จะถวายเป็นการกุศลให้กับทางวัดด้วย
ไปส่องหน้า ไปแม่ไปซื้อขนมเดินไปส่องหน้า
อนุโมทนาบุญครับดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ด้านนี้ฮะเรียนเชิญครับคืนวันนี้เป็นคืนวันที่สอง
ดูที่หน้าตาเป็นยังไงคนม่วงอ่ะ
ของงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อพระพุทธโสธรหลวงพ่อแก้วหลวงพ่อสำรองนะ
อ่า นัก นักเรียน
นอนนะคะอย่าทะเลาะกันเดี๋ยว
ครับอดีตเจ้าวาดวัดช้างกก
อ่า
คุณครูจะแจกนม
นะครับ ท่านที่มาแล้วรับการกุศลของทางวัดที่ทางวัดจัดไว้นะครับเพื่อท่านได้สั่งสมบุญบารมีตามกำลังทรัพย์กำลังกรรมกำลังศรัทธาของท่าน
อ่ะเดี๋ยวคุณครูดุนะคะหลับนะคะหลับนะคะ
นะครับดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้ครับชุดละยี่สิบบาทนะฮะ
นี่เดี๋ยวคุณครูเอดุแล้วนะ
แล้วก็เชิญท่านมาตะเกียงแสงสว่างนำทางชีวิตถวายสังฆทานพระป่าสิบสองราศี
อันนี้วัยกำลังกินกำลังนอนนะคะเดี๋ยวจะชงนมมาให้คนละขวดค่ะ
ใครที่เจ็บป่วยบ่อยๆดวงชะตาราศีไม่ดีบริจาคหีบศพลงศพด้านโน้นนะครับ
อ่าเด็กๆอย่าดื้ออย่าดื้อนอนดีๆ
บริจาคหีบศพโลงศพครับ
อย่าเอาหัวติดกันนะเดี๋ยวเหาจะขึ้น
เป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับท่านที่เจ็บป่วยบ่อยๆนี่บางทีหาสาเหตุไม่ได้ ตามกำลังศรัทธาเลยครับยี่สิบบาทห้าสิบบาทสามสิบบาทบาทเดียวก็ทำได้นะเชิญครับโลงศพนะครับบริจาคหีบศพโลงศพให้กับศพผู้ที่ยากไร้แล้วก็พระป่าลอยฟ้านะครับบุญสูงบุญเด่นบุญเห็นไกลๆทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เด็กหญิงอ้อยเปลี่ยนแพมเพิร์สหรือยัง
ทำบุญหนึ่งร้อยบาทจะได้รับวัตถุมงคลเป็นผ้ายันหลวงพ่อแก้วหนึ่งผืนนะครับประพรมน้ำพุทธมนต์นะครับโดยท่าน
เอาเด็กหญิงแมวอย่าไปแกล้งเขาอย่าไปแกล้งเขานอนดี
พระสมุไพบูลย์กิติโตครับและก็ตรงนี้ครับ บัตรการกุศล บัตรการกุศลใครยังไม่ได้ซื้อบัตรการกุศลด้านนี้ครับใบละห้าสิบบาทเรียนเชิญเลยครับ
เอ๊ะได้กินอะไรตู่ตู่เด็กคนไหนอึ
ใกล้จะหมดแล้วนะถ้าท่านยังเอ๊ะลังเลใจอยู่นี่บัตรการกุศลหมดแล้ว ทีนี้พอซื้อไม่ได้แล้วเดี๋ยววันสุดท้ายเรามาลุ้นรางวัลกันเนี่ยเสียดายแม่ซื้อไว้สักใบก็ยังดีมันได้ลุ้น
ต้องเช็คก่อนต้องเช็คก่อนเด็กคนไหนอึ
ๆโอ้
เนี่ยมันมันมันทำให้เราได้ได้ลุ้นอยู่ตรงนี้มันเป็นรู้สึกมันตื่นเส้นเนี่ยเวลาที่เราได้รุ่นรางวัลกันนะครับ
แม่แม่มากันเต็มแล้ว
คนเยอะมากคนเริ่มเยอะ
ดวงชะตาอย่าอย่าลืมนะ ซื้อกันคนละใบละใบพอไม่ต้องซื้อมากถ้าท่านต้องการจะซื้อใช่ไหมหนึ่งแพ็กเกจเนี่ยสิบใบห้าร้อยบาท
ปกติเวลาเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็จะนอนคอยลิเกอย่างนี้ค่ะ แล้วตอนนี้แม่เราย้อนนึกถึงวันวาน
มาให้สมนาคุณศิลปินให้ท่านหนึ่งใบนะฮะ
วันวานที่ตอนเป็นเด็ก
เรียนเชิญเลยครับพี่น้องญาติที่มาถึงแล้วนะฮะเรียนเชิญครับ
อ่าโอ้ยแม่จะขำ
คืนวันนี้เป็นคืนวันที่สองของงานนมัสการ
ให้ดูบรรยากาศที่งานนะคะ ตอนนี้คนมาเยอะแล้วนะคะ
นะครับงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อพระพุทธโสธรหลวงพ่อแก้วหลวงพ่อสำรองอดีตเจ้าวาดวัดสำนักสงฆ์นะครับ
เก้าอี้ที่ตั้งตั้งอยู่คือจ่ายเงินแล้วนะ ถ้าใครยังไม่จ่ายเงินเขาไม่ให้ยกมาจะตั้งอยู่ด้านโน้นยุงไม่มีค่ะดีมากโอเคนะคะ
ท่านที่มาถึงแล้วเรียนเชิญเลยครับ
แค่นี้ก่อน
เชิญครับ